ความสำเร็จเป็นคำตอบและความสุขคือการแก้แค้นที่ดีที่สุด ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันความท้าทาย และอุปสรรคมากมายทุกคนต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดท้อแท้หรือแม้กระทั่งถูกทำร้าย โดยคนที่ตั้งใจทำร้ายเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานความสัมพันธ์ หรือการใช้ชีวิตประจำวันความรู้สึกโกรธ หรือแค้นใจนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอแต่แทนที่จะปล่อยให้ความแค้นกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำลายตัวเองและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเราควรหันมามอง ความสำเร็จเป็นคำตอบที่แท้จริงและให้ความสุขกลายเป็นการแก้แค้นที่ดีที่สุดในชีวิต ความสำเร็จคือการพิสูจน์ตัวเองที่ชัดเจนที่สุด เมื่อมีใครบางคนพยายามทำร้ายหรือกีดกัน เราการตอบโต้ด้วยคำพูดหรือความรุนแรงมักจะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น สิ่งที่ทรงพลังกว่าคือการแสดงให้เห็นด้วยผลงานและความสำเร็จของตัวเองการประสบความสำเร็จไม่เพียงแต่ทำให้เราภาคภูมิใจในตัวเองเท่านั้นแต่ยังเป็นการบอกโลกและคนที่เคยดูถูกหรือทำร้ายเราว่า เราไม่เคยยอมแพ้เรามีพลังที่จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างเข้มแข็ง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความพยายามและความตั้งใจจริง จึงเป็นการตอบโต้ที่น่าเกรงขามและยั่งยืนกว่าการทะเลาะหรือทะเลาะเบาะแว้งใดๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องชั่วข้ามคืนแต่เป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตและอนาคตของเราอย่างแท้จริง ความสุขคือชัยชนะที่แท้จริงเหนือทุกความเจ็บปวด ในขณะเดียวกันความสุขที่เกิดขึ้นจากความสำเร็จ หรือความสงบในใจเป็นการแก้แค้นที่ดีที่สุด เพราะมันทำให้เราปลดปล่อยตัวเองจากวงจรของความโกรธความแค้น หรือความเจ็บปวดทางใจความสุขไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่ดีในชั่วขณะแต่มันคือการที่เราได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองและยอมรับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต การมีความสุขอย่างแท้จริงคือการไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวด หรือการกระทำของผู้อื่น มาควบคุมอารมณ์ และความคิดของเราอีกต่อไป เราได้ปลดปล่อยตัวเองจากภาระของความแค้นและเลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยความสงบ และความสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปจากเราได้ เมื่อความสำเร็จและความสุขผสานกัน เมื่อนำทั้งสองสิ่งนี้มารวมกันคือการเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จด้วยความตั้งใจจริง และใช้ความสุขเป็นจุดหมายปลายทางของชีวิต เราจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและสงบสุขในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าคนอื่นจะพูดหรือทำอะไรเราจะไม่ถูกพวกเขากระทบจิตใจได้อีกต่อไป เพราะเราได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า เราสามารถยืนหยัด และเดินหน้าผ่านทุกอุปสรรคได้ และเรายังสามารถหาความสุขได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด ความสำเร็จคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด ในชีวิตของเราทุกคนมักจะต้องเจอกับคำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ หรือแม้แต่การถูกมองข้าม ไม่เชื่อใจ และในบางครั้งก็อาจจะเจอกับคนที่พยายามทำลายความตั้งใจหรือความฝันของเราไม่ว่าจะด้วยคำพูดที่ดูถูก หรือการกระทำที่ไม่เป็นธรรมสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบททดสอบที่ท้าทายความเข้มแข็งของใจเรา เมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้บางคนอาจจะรู้สึกอยากโต้ตอบด้วยคำพูดแข็งกร้าว หรือบางทีอาจหันไปใช้ความรุนแรงเป็นทางออกแต่ในความเป็นจริงวิธีที่ดีที่สุด และทรงพลังที่สุด ไม่ได้อยู่ที่การตอบโต้ด้วยเสียงดัง หรือการปะทะทางอารมณ์ใดๆ แต่มันคือการเลือกที่จะนิ่งสงบตั้งใจทำงานหนักพัฒนาตัวเอง และมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายอย่างมั่นคง และสง่างาม ความสำเร็จคือคำตอบที่ไม่ต้องใช้คำพูด เมื่อเราลงมือทำและผลักดันตัวเองจนประสบความสำเร็จสิ่งนั้น จะเป็นเสียงที่ดังและชัดเจนกว่าคำพูดใดๆ เพราะความสำเร็จไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ทางวัตถุหรือสถานะที่ได้รับแต่คือเครื่องพิสูจน์อย่างชัดเจนว่า เราไม่ได้ยอมแพ้ไม่ได้ถูกทำลายด้วยคำวิจารณ์ หรือการถูกปฏิเสธใดๆ ความสำเร็จแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเราเป็นการบอกโลกว่า เรามีพลังมาก พอที่จะก้าวผ่านอุปสรรค และพร้อมที่จะยืนหยัดอยู่บนเส้นทางของตัวเองอย่างมั่นคงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือเสียงลบจากคนรอบข้างก็ตาม ความสง่างามในการประสบความสำเร็จ สิ่งที่สำคัญคือเราไม่จำเป็นต้องลดตัวลงไปตอบโต้ในทางลบแต่เราสามารถเลือกเดินหน้าด้วยความสง่างามความสง่างาม ในการเผชิญหน้าอุสรคือการทำให้ความสำเร็จของเราเป็นเรื่องที่คนอื่น ต้องยอมรับและชื่นชมอย่างแท้จริงความสง่างามนี้ยังสะท้อนถึงความมั่นใจ และความเชื่อมั่นในตัวเองที่ไม่หวั่นไหวต่อคำพูดของผู้อื่น คนที่ประสบความสำเร็จด้วยวิธีนี้ จะได้รับความเคารพไม่ใช่แค่จากคนรอบตัวแต่รวมถึงจากตัวเอง เพราะพวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่าการเลือกตอบสนอง ด้วยการกระทำและความตั้งใจจริงคือหนทางที่นำไปสู่ชัยชนะที่แท้จริง บทเรียนสำคัญจากความสำเร็จ ในท้ายที่สุดความสำเร็จไม่ได้มาเพียง เพราะโชคชะตาหรือโอกาสแต่เกิดจากความพยายามการอดทน และการไม่ยอมแพ้ความสำเร็จ จึงเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดสำหรับทุกคำวิจารณ์ทุกการมองข้าม และทุกความไม่เชื่อใจที่เราเคยได้รับ ให้ความสำเร็จของเราเป็นคำตอบที่แสดงออกถึงพลังใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง และคนอื่นๆ ที่ยังเผชิญกับอุปสรรคในชีวิต เพราะในที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ชนะใจได้ดีไปกว่าการทำให้ตัวเองเก่งขึ้น และก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจอย่างสง่างาม ความสุขคือการแก้แค้นที่ดีที่สุด ในขณะที่หลายคนมักจะมองว่าการแก้แค้นหมายถึงการทำร้ายตอบโต้หรือพยายามทำลายฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้เจ็บปวดเหมือนที่เราเคยได้รับแต่ความจริงแล้ว การแก้แค้นที่ยิ่งใหญ่และสง่างามที่สุดกลับไม่ได้อยู่ที่การทำร้ายหรือการตอบโต้ด้วยความรุนแรงใดๆแต่กลับอยู่ที่ความสุขของเราเอง เมื่อเราสามารถก้าวข้ามความเจ็บปวดในอดีตได้และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขความสงบ และความพึงพอใจในสิ่งที่เราทำนั่นคือการแก้แค้นที่แท้จริง เพราะมันแสดงให้เห็นว่า เราไม่ได้ปล่อยให้อดีตที่เคยทำร้ายเรานั้นมาควบคุม หรือทำลายชีวิตเราอีกต่อไปเราเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและสดใสแม้จะผ่านเรื่องราวเลวร้ายมา ความสุขคือพลังใจที่แท้จริง ความสุขไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว แต่มันคือความเข้มแข็งทางใจ ที่ทำให้เราเป็นอิสระจากวงจรของความโกรธความแค้นและความเจ็บปวดที่เคยสะสมมาเมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และมีความสุขกับปัจจุบัน เราก็ไม่จำเป็นต้องแบกรับน้ำหนักของความเกลียดชัง หรือความขุ่นมัวในใจอีกต่อไป การมีความสุขเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากบ่วงกรรมที่เราอาจเคยถูกพันธนาการโดยความแค้น และเป็นการแสดงให้เห็นว่า เรามีพลังที่จะเลือกชีวิตใหม่ ที่ดีกว่า และมีความสงบในใจมากกว่าเดิม ความสุขเปล่งประกายเหนือทุกคำพูด เมื่อเรามีความสุขเราจะเปล่งประกายออกมาในทุกการกระทำทุกคำพูด และทุกท่าทางนั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าชีวิตของเราก้าวผ่านความเจ็บปวด และเติบโตขึ้นอย่างมีคุณค่าผู้ที่เคยทำร้าย หรือมองเราในแง่ลบจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ และรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องต่อสู้หรือแก้แค้นด้วยวิธีอื่นใด ความสุขที่เรามีจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าการแก้แค้นแบบเดิมๆ เพราะมันไม่ได้ทำลายใครแต่กลับช่วยสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและความหวัง การเดินทางสู่ความสำเร็จและความสุข การใช้ความสำเร็จเป็นคำตอบและความสุขเป็นการแก้แค้นที่ดีที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลลัพธ์ของการเดินทางที่เริ่มต้นจากการรักและเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเรามีความรักต่อตัวเองเราจะมองเห็นคุณค่าและศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม การเดินทางนี้เต็มไปด้วยบทเรียนสำคัญ เพราะความผิดพลาดและอุปสรรคที่เราเจอไม่ใช่สิ่ง ที่ทำให้เราหยุดเดินแต่มันคือโอกาสให้เราเรียนรู้ปรับตัวและเติบโตความล้มเหลว ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นก้าวหนึ่งในเส้นทางสู่ความสำเร็จเป็นครูที่สอนให้เราแข็งแกร่ง และมีประสบการณ์มากขึ้น การให้เวลากับตัวเองในการเติบโต การเติบโตที่แท้จริงต้องใช้เวลาและบางครั้งก็ต้องการความอดทน การเร่งรีบที่จะไปถึงเป้าหมาย โดยไม่ให้เวลากับตัวเองอาจทำให้เราพลาดความหมายของการเดินทางนั้น ไปการให้เวลากับตัวเองไม่ใช่การหยุดพักแต่คือการให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้เข้าใจและฟื้นฟูพลังใจเพื่อพร้อมรับมือกับบททดสอบ ในอนาคตอย่างมั่นใจยิ่งขึ้น ความสุขที่แท้จริงมาจากภายใน เมื่อเราลงมือทำงานอย่างตั้งใจเพื่อสร้างความสำเร็จและเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเรื่องราวที่ไม่ดีในอดีต เราจะค้นพบว่าความสุขนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกแต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเราเองความสุขนี้เกิดจากความสงบความพึงพอใจและความรักที่เรามีต่อตัวเองและชีวิตที่เราเลือกเดิน เมื่อจิตใจของเราแข็งแรงและเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขแล้วความสำเร็จที่ตามมาก็จะยิ่งมีคุณค่าและความหมายเพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การพิสูจน์ตัวเอง ให้ผู้อื่นเห็นแต่เป็นการเติมเต็มความฝันและสร้างชีวิตที่เราอยากมีจริงๆ อย่าเสียเวลาไปกับการตอบโต้ความเกลียดชังด้วยความเกลียดชัง ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความขัดแย้งเรามักจะเผชิญกับความเกลียดชังหรือคำพูดที่ทำร้ายใจจากคนรอบข้างการตอบโต้ด้วยความเกลียดชังกลับไม่ใช่ทางออกที่ดีเพราะนอกจากจะไม่ช่วยแก้ไขอะไรแล้วยังทำให้เราเสียพลังงานและจมอยู่กับความรู้สึกลบที่ไม่มีที่สิ้นสุดการดึงตัวเองออกจากวงจรนี้เป็นการเลือกที่ชาญฉลาดและเป็นการดูแลจิตใจตัวเองอย่างแท้จริง ให้ความสำเร็จของเราเป็นเสียงที่ตอบกลับแทนคำพูด แทนที่จะใช้คำพูดหรือการกระทำที่ตอบโต้ในทางลบเราควรใช้ความสำเร็จเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดความสำเร็จที่ได้มาจากความพยายามและความตั้งใจจริงจะเป็นเสียงที่ดังและชัดเจนกว่าคำพูดใดๆเพราะมันแสดงให้เห็นว่า เราไม่ยอมแพ้และไม่ถูกทำลายจากคำวิจารณ์หรือความเกลียดชังความสำเร็จ จะเป็นหลักฐานยืนยันว่า เราสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและเติบโตขึ้นได้อย่างแท้จริง และให้ความสุขในชีวิตของเราเป็นการแก้แค้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เหนือสิ่งอื่นใดความสุขในชีวิตคือการแก้แค้นที่สง่างามและทรงพลังที่สุด เมื่อเราสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบเต็มเปี่ยม ด้วยความสุขและความพึงพอใจนั่นหมายความว่า เราได้ปลดปล่อยตัวเองจากบ่วงแห่งความเกลียดชังและอดีตที่เจ็บปวดได้แล้วความสุขนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราวแต่เป็นพลังใจที่ทำให้เราแข็งแกร่งและพร้อมเผชิญกับทุกเรื่องในอนาคตได้อย่างมั่นใจ ไม่มีอะไรที่ทรงพลังและยิ่งใหญ่ไปกว่าการได้ใช้ชีวิตอย่างสงบมีความสุขและไม่ถูกครอบงำ ด้วยความรู้สึกลบความสุขในชีวิตของเราเป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นเยี่ยมว่า เราเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยความเข้มแข็งและสง่างาม ความสำเร็จเป็นคำตอบและความสุขคือการแก้แค้นที่ดีที่สุด ในชีวิตของเราทุกคนต้องเผชิญกับอุปสรรคและความยากลำบากอยู่เสมอบางครั้งอาจมีคนที่ตั้งใจทำร้ายเราไม่ว่าจะด้วยคำพูดการกระทำหรือความไม่ยุติธรรม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มักทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดโกรธหรืออยากตอบโต้กลับด้วยวิธีเดียวกันแต่ในความเป็นจริงแล้วการตอบโต้ด้วยความโกรธ หรือการแก้แค้นด้วยการทำร้ายกลับไม่ใช่หนทางที่นำไปสู่ความสุขหรือความสงบในใจ ใช้ความสำเร็จเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเอง แทนที่จะจมอยู่กับความโกรธหรือความแค้นสิ่งที่ทรงพลัง และมีความหมายที่สุดคือการใช้ความสำเร็จ ในการพิสูจน์ตัวเองให้โลกเห็นความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามและความตั้งใจจริงคือเสียงตอบกลับที่ดังกว่าและชัดเจนกว่าคำพูดใดๆมันแสดงให้เห็นว่า เราไม่ได้ยอมแพ้และสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างสง่างามความสำเร็จไม่ได้เป็นเพียงเป้าหมายแต่เป็นการแสดงถึงพลังภายในของเราความสามารถในการฟันฝ่าอุปสรรค และการเติบโตขึ้นเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ความสุขคือการแก้แค้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นอกจากความสำเร็จแล้วความสุขในชีวิตก็เป็นอีกหนึ่งพลังที่ช่วยปลดปล่อยใจของเราให้หลุดพ้นจากวงจรของความแค้นและความเจ็บปวดการมีความสุขไม่ได้หมายความว่า เราลืมอดีต หรือไม่ใส่ใจสิ่งที่เกิดขึ้นแต่หมายความว่า เราเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความแค้นมาครอบงำชีวิตเราการมีชีวิตที่สงบมีความสุขและรู้สึกพอใจกับตัวเองคือการพิสูจน์อย่างชัดเจนว่าเราได้ก้าวผ่านความลำบากและไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นทำลายเราได้ ความสุขจึงเป็นการแก้แค้นที่สง่างามเพราะมันไม่ได้ทำร้ายใครแต่กลับสร้างความสงบในใจและเติมเต็มชีวิตของเราอย่างแท้จริงเมื่อใจเราสงบ และเต็มไปด้วยความสุขเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมาย และความสุขที่แท้จริง ในชีวิตเราไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดการเลือกใช้ความสำเร็จ เป็นคำตอบแทนคำพูดและการใช้ความสุขเป็นการแก้แค้นที่แท้จริงไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเติบโตอย่างเข้มแข็งแต่ยังทำให้ชีวิตมีความหมายและสงบสุขมากขึ้น เมื่อใดที่เราเลิกจมอยู่กับความโกรธและความแค้นแล้ว หันมาโฟกัส ที่การพัฒนาตัวเองและความสุขภายในใจนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เราชนะใจตัวเองและโลกใบนี้อย่างแท้จริง เพราะในท้ายที่สุดความสำเร็จและความสุขคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองที่ไม่มีใครจะพรากไปได้